านใด อ้ายสิเลิกทำร้ายใจกัน ปานใด อ้ายสิหันมาเห็นน้ำตา น้อง
เหมือนกับศิลปินหมอลำหลายคนนะคะที่ต้องหาอาชีพสำรองช่วงที่ไม่มีงานแสดงหมอลำดังแห่งจังหวัดมหาสารคามค่ะแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรก็ตัดสินใจเปิดร้านอาหารเปิดตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดหนักตั้งแต่ระลอกแรกแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะใช้เป็น location ถ่ายมิวสิกวิดีโอก็ tie-in ป้ายหน้าร้านของตัวเองแบบนี้แหละกะจะเรียกลูกค้านะคะ แน่นอนว่าเพิ่งจะมีลูกค้าค่ะมั่นใจกลับมานั่งกินข้าวที่ร้านได้ไม่นานแม่บอกว่าโอ้โหตอนนี้มาเจอข่าวนะคะที่พบคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อจากการแสดงหมอลำในจังหวัดอีกทางการก็ประกาศห้ามรับประทานอาหารร่วมกันในร้านแล้วรวมถึงงดกิจกรรมทางสังคมด้วย แม่เดือนเพ็ญบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้แหละว่าปิดร้านรอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะชินก็จริงแล้วก็รู้ว่าทำได้แค่รอคำสั่งเท่านั้นค่ะตอนนี้เนี่ยแม่บอกว่าปิดร้านมาได้5วันแล้วระหว่างนี้ก็ใช้ครัวในร้านนะคะทำอาหารกินเองแล้วก็ต้องฆ่าเชื้อที่ร้านทุกวันด้วยเผื่อว่าจะมีคำสั่งให้กลับมาเปิดร้านได้จะได้พร้อมรับลูกค้าทันทีค่ะ
กาศมาแบบนั้นแม่ก็ปิดร้านค่ะ <laughs> ปิดร้านไว้ก่อน เพราะว่าถึงเราขายไปมันก็ไม่มีลูกค้า เพราะ เรารู้ว่าถ้าเรา เพราะซื้อของแต่ละวันมันก็หลายบาท ก็เลยปิดร้านดีกว่า ปิดสักอาทิตย์หนึ่ง ดีขึ้นก็ค่อยว่ากัน แม่ก็ต้องทำอย่างนั้น แล้วก็ save ตัวเองด้วย save คนที่จะมากินด้วย
เมื่อพบคลัสเตอร์หมอลำแน่นอนว่างานแสดงที่ล็อกคิวไว้กระทบกันเป็นลูกโซ่ไปหมดนะคะอย่างหนึ่งเลยแม่บอกว่าที่มีปัญหาก็คือเรื่องเงินมัดจำค่ะก็คือคณะของแม่เองเนี่ยก็เอาไปใช้จนหมดแล้วแหละเป็นค่าดูแลลูกวงแล้วก็ค่าเตรียมการแสดงต่างๆทำให้คิวงานที่เหลือนะคะส่วนที่เจ้าภาพยังไม่ cancel เนี่ยในฐานะหัวหน้าวงก็ต้องจำเป็นนะคะไปแสดงเพื่อแลกกับค่ามัดจำแบบที่ไม่เอาค่าตัว ซึ่งแม่บอกว่าต้องเป็นงานที่ไปแสดงคนเดียวได้นะคะเป็นงานส่วนตัวที่คนดูไม่มากเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็เจ้าภาพ มีอีกอย่างที่พอทำได้ค่ะก็คือเนี่ยนะคะเป็นการเปิดการแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะขายบัตรแลกมาลัยออนไลน์แต่ถ้าเทียบกับช่วงที่คณะหมอลำนะคะมีคิวงานทุกวันตลอดทั้งเดือนรายได้ผ่านไลฟ์แบบนี้ก็อาจจะชดเชยส่วนที่หายไปได้ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ
เราก็มองไม่เห็นนะเนาะพูดถึงเนาะเพราะว่า มันอยู่ที่ทีมงานจะทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะหาอะไรมาให้เขาดูนะคะ ว่าคือแม่มีหน้าที่ร้องอย่างเดียว นอกนั้นทีมงานก็คือทีมงานหาคอนเทนต์หาอะไร น้องๆเป็นคนจัดการให้ อย่างเงี้ยถามว่ามันจะมาชดเชยรายได้ที่เราเคยได้ได้ไหมมันก็คงไม่ได้แต่ว่าถ้าเราทำไม่ทำอะไรเลยเราก็จะอดตายเหมือนกัน
ลาไปอยู่อีสาน ขอลาไปอยู่อีสานว่าไปทำงานทำไรไถนาลาระอายบายบายลาก่อนลาระอายบายบายลาก่อนอยู่ไปรนเดือร้องตายแน่อีหลีซุ่มดักสิ
ให้อยากขอให้ แฟนเพลง ทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นใครไลฟ์สดก็ตามให้สงสารศิลปินบ้างซื้อบัตรเข้าไปชมเขาเพราะว่าพวกเรา ก็หากินก็มันมีอาชีพนี้มันเลือกไม่ได้อะค่ะอยากให้ดูทุกคนอยากให้กำลังใจทุกคนใครที่พอจะดูให้เราได้นะคะก็เราก็เอาเสียงเพลงเสียงลำเอาการแสดง แลก เพื่อที่จะมี ดำรงชีวิตอยู่ได้
อีหยังก็เมียแท็กซี่